เดี๋ยวก่อนครับสำหรับสายเติมเกมทุกคนครับฟังทางนี้เลยสำหรับสายเติมเกมนะครับที่กังวลว่าแบบเอ้ยกลัวว่าไปเติมกับเพจนู้นเพจนี้แล้วจะโกงหรือเปล่านะครับผมแนะนำเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับเพื่อนๆปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเครดิตเพียบเลยนะครับนะแล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าเติมเองอีกนะครับเพื่อนๆโหแล้วก็เติมง่ายๆมากๆเลยเพียงแค่ทักเข้าไปนะครับทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับสวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีผู้เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะฮะขอขอบพระคุณล่วงหน้าที่กด subscribe นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกมใหม่นะครับก็เป็นเกม Lineage W นะครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะชื่อประมาณนี้แล้วกันนะฮะผมก็อ่านมาเยอะแล้วนะครับอืมทุกคนก็อ่านมาประมาณนี้ผมก็เลยอ่านไปตามเขานะฮะทุกคนโอเคแต่เราไม่ได้อยู่จุดนั้นครับวันนี้นะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะงงนะครับแล้วก็เอ่อทุกคนน่าจะงงนะครับผมก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนที่งงแบบผมแล้วก็ไขข้อสงสัยที่ทุกคนงงนะครับโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับข้อมูลเกมตัวนี้นะฮะต้องบอกว่านาทีนี้ทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับทุกคนแล้วก็กำลังงงอยู่ว่าเฮ้ยคือมันเปิดให้โหลดแล้วนะฮะแต่ว่าทำไมเข้าเกมไม่ได้หรือว่าเออเล่นยังไม่ได้หรือว่าดาวน์โหลดเออภายในเกมเนี่ยไม่ได้นะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกให้ชี้แจงให้ชัดเจนเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูข้อมูลนี้กันก่อนนะครับทุกคนนี่เลยนะฮะจากเพจเล่นเกมไรดีนะครับข่าวเกมมือถือออนไลน์นะครับท่านผู้ชมนี่เลยครับเขาบอกว่าเกมนี้นะครับเปิด global นะครับเปิดดาวน์โหลดล่วงหน้าพร้อมลุยนะครับวันที่สามพฤศจิกายนนะครับเวลาสี่ทุ่มนาฬิกานะครับทุกคนก็แปลว่าเกมเนี่ยจะเปิดนะครับพร้อมลุยเนี่ยในตอนที่วันที่สามก็คือวันนี้นะครับแต่เวลาเนี่ยจะอยู่ที่สี่ทุ่มของไทยนั่นเองนะครับทุกคนเกม Cross Platform เอ็ม โอ อาร์ พี จี จากซีรีส์ Lineage โดย เอ็น ซี Soft มีสี่คลาสได้แก่อัศวิน เอลฟ์ จอมเวท และผู้ปกครองนะครับเออสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลนะครับว่าเล่นสายอาชีพไหนนะครับอัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยก็อย่าลืมไปดูคลิปที่ผมทำไปเมื่อเช้านี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับว่าสายไหนเนี่ยจะเหมาะกับเรานะครับมันก็จะมีจุดเก่งจุดอ่อนนะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปดูคลิปของผมแล้วก็มันเข้าใจง่ายผมอธิบายแบบให้เข้าใจง่ายให้ตัดสินใจได้เลยเออไม่ได้นานนะครับให้แบบอืมผมเข้าใจไงเวลาคนหาข้อมูลเนี่ยเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปดูกันนะครับโอเคเขาบอกว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าปกตินะบอกเล่าเรื่องราวของโลกนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ ที่ทุกคนนะครับเข้าไม่ได้นะก็แปลว่าอะไรเนี่ยแปลว่าเนี่ยเขาบอกว่ามันจะพร้อมลุยในวันที่สามพฤศจิกายนเวลาสี่ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ทุกคนขึ้นรูปอะไรต่างๆนานาที่บอกว่าดาวน์โหลดล่วงหน้าได้เลยนะเงี้ย สองพันยี่สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด เดือนสอง สิบสองนาฬิกาอะไรเงี้ยนะครับเอ้ย สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด <laughs> วันที่สองนะครับอ่าเนี่ยอะไรที่มันขึ้นอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม ก็แปลว่ามันยังเข้าไม่ได้นะครับทุกคนมันยังไม่เปิดให้เล่นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกระทืบไลค์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ